สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ ระบบการสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้า Husqvarna นะครับว่ามันสตาร์ทดีสตาร์ทง่ายแค่ไหนนะครับ ตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นตัวรุ่นใหญ่ที่สุดเลย จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่สุดรุ่น 541 RS นะครับซึ่งตัวเนี้ย เป็นตัวที่แรงสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าระบบการสตาร์ทที่ดีเนี่ยมันทำให้เครื่องติดง่าย แล้วก็ดึงไม่ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องสาธิตให้ดูนะครับ ลำดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยเราก็ดันสวิตช์ลงนะครับ เห็นไหมครับสตาร์ทไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ยากเลยนะครับน้องจูลองอีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยเรายืนให้มั่นคง แล้วก็หงายฝ่ามือขึ้นนิดนึงแล้วก็ดึงครับ ดึงนิดเดียวด้วยระบบที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราสตาร์ทติดง่ายนะครับ ถึงแม้จะเป็นเครื่องที่ตัวใหญ่มากๆเลยก็ตามนะครับ